วันพุธที่ 21 กรกฎาคมนี้ ช่องส่องผี พบกับ
EP นี้คุณผู้ชมเราจะมาส่องโรงพยาบาลที่เขาขึ้นชื่อว่าโรงพยาบาลผีสิง ซึ่งเป็นที่ที่คนในวงการบันเทิงชอบมายืมสถานที่ถ่ายทำ
โรงพยาบาลสยองขวัญ
คือส่วนตัวเองเป็นคนกลัวผีด้วย
กลัวมากๆค่ะเป็นคนได้ยินเสียงเด็ก
มีใช่ไหม
ได้ยินป่ะ
ได้ยิน นี่
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงแมวหรือเปล่าครับได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
แต่ผมไม่ได้ยินนะผมไม่ได้ยิน
จะได้ยินไหม
ได้ยินค่ะได้ยินเสียงเด็กร้อง
ผมได้ยิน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 
ความหลอนที่พร้อมให้คุณสัมผัส
รถเข็นที่เนี่ยพูดได้ทุกคัน
ค่ะ
จริงป่ะเลย
จริงค่ะ เพราะว่าข้างหลังแม็กอะค่ะ ก็จะมีผู้ชายนั่งอยู่
เห็นมีไหม
ที่อยู่ตรงเนี้ย
มีไหมพี่โอ้มีนะรถเข็นจริงแล้วก็บอกว่าเวลาย้ายไปไหนต้องบอกเขาว่าย้ายไปไหน ใช่ป่ะแล้วบอกทุกคันในที่เนี่ยพูดได้หมดเลย มีคนได้ยินจริง
ๆ ค่ะ ก็เขาตายค่ะรถเข็น เขาเป็นเจ้าของรถเข็น แล้วลูกหลานก็มาบริจาคให้อีกทีหนึ่งด้วย อันนี้ห้องทำคลอดเหรอคะ
เนี่ยเหมือนห้องคลอด
เรนรู้ได้ไงอ่ะ
รู้ค่ะ เพราะว่าที่นี่มีเด็กเยอะมาก
ขนลุกเลย
ไม่ได้บอกอ่ะ
ที่นี่ห้องทำแท้งด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ทำคลอดอย่างเดียว
ใช่มีความรู้สึกว่าเป็นห้องทำแท้ง
พี่เจมขออนุญาตก่อน
เอ้ามาโอ้โหเห็นเลยพอขออนุญาตปุ๊บเห็นเลย
เหมือนได้กลิ่น
ใช่ป่ะ
ก็อย่างที่เรนบอกว่าทุกคนจะได้กลิ่นจะมีเสียงนะคะ เพราะเขาเดินวนรอบกายของทุกท่านอยู่ แล้วก็มีภาพเดจาวูว่าเหมือนมีหมออยู่ตรงนี้ มีเลือดออกมาเต็มเลย แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็เบิกภาพไปอยู่ข้างพี่บ๊วย แล้วก็ตาเขามีเลือดไหลอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเด็กน้อยๆ แดงๆ เต็มพื้นไปหมดเลย
สัมผัสความหลอนสยองไปพร้อมกัน ในช่องส่องผี พุธนี้ 20:15 ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก
ก็ไม่รู้คือเสียงอะไรที่ได้ยินคือเสียงอะไร ที่เข้ามาลอนในหูเต็มสองหูพร้อมๆกัน บอกได้ไหมคือเสียงอะไรที่ได้ยินมันเสียงอะไร ทั้งเสียงและกลิ่นโชยมาให้ชื่นใจ ตกลงคืออะไร หาคำตอบแห่งความหลอนไปพร้อมกันพุธนี้
ห้ามพลาด
อืม